四处转转吧，你会喜欢这里的。
สวัสดีครับนี่คือเกม XSHOT จีนกันนั่นเอง ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องแชทกันนั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือห้องแชทที่อัปเดตใหม่ของจีนนั่นเอง ชื่อว่า XingHaing Squre นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังวิ่งเล่นอยู่ประมาณสามทุ่มสองทุ่มครับ จะไปเล่น Inferno ต่อครับตอนนี้ เอาละ เยอะใจกลางของเอ่อตอนนี้ก็จะเป็น <laughs> ร้านเปลี่ยนล้อยางรถนั่นเองอะรับสูบยางรถนะ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อดีกว่า ตรงนั้นก็จะเป็นร้านค้านะครับ ไม่ดูสร้างมาทำเพื่ออะไร ถุย ก็เซี่ยงไฮ้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นได้ เอาละ มันมีทางเข้าไหมอะรู้สึกเหมือนจะมีนะ เฮือกเฮือก เอ้ย ยาว ติดอีก นี่ครับ เข้าไปไม่ได้ครับ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ map มันแค่กว้างเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีความสนุกเท่ากับ map ที่อัปเดตใหม่เท่าอันนั้นเลย <laughs> ลิฟต์แม่งสูง แม่งคนแม่งเตี้ยไอสัตว์ <laughs> ทำออกมาใหญ่เวอร์ครับ แบบเนี้ย โอ้ วิ่ง วิ่งไป เอาวิ่งไป เอ๋วิ่งแล้วโอเค เราพกพิน พินจีนมาด้วยครับ โอ้ รถนี้เฟี้ยวว่ะ เอาเร็ว รถอะไรวะ ไม่รู้จักเว้ย <laughs> ช่างแม่งแล้วตอนนี้ไปก่อน อ่า วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเค จู่ๆตัวละครเกิดสนใจ เกิดสนใจมองไปด้านขวาแล้วครับ ซึ่งด้านขวาแม่งก็ไม่มีเหี้ยอะไร ไป ด้านซ้ายมือร้านกาแฟครับ อ่า คือมันมีแค่นี้เหรอ โอ้ย เข้าได้เหรอ กระโดดไปแมปแม่งไม่ได้บั๊กใช่ไหม เอาละ ผมเดินเข้ามาในนี้แล้ว โอ้โอ้ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะห้องแชทเนี้ย ไอ้เหี้ย ตรงนี้มัน ไม่มีสนามสู้ใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปดูหน่อยว่ามันคืออะไร โอเค เออมัน มัน มันลง มันลงน้ำได้ไหมเนี่ย ลงได้ไม่ตายใช่ไหม โอ้ย ปิดแมปไว้อีก ไอ้เหี้ย เอาละครับ เวทีนี้มีโชว์ครับ
오빤 강남스타일.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
เรียบร้อย <laughs> เวทีนี้จบแล้ว อันนี้มันใครเนี่ย เป็นแค่หุ่นเฉยๆครับ มันไม่ใช่ผู้หญิงเอาไว้เป็น เอ็น พี ซี อะไรไม่ใช่ครับ เอ็น พี ซี ต่อยมวยไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ไปกันต่อเลยครับ มาส่งโทรศัพท์อยู่ใกล้เกินแถวคอมครับ เอาละวันนี้ <laughs> แม่งเสือกเดินเข้าไปไม่ได้อ่ะ โอ้วันนี้เขาไม่ให้เข้าด้วย อ่า แมปมันมีแค่ใหญ่มากครับ แต่ว่าแม่งเข้าไปตรงไหนก็ไม่ได้ครับ โอเคครับ แมป แมปเซี่ยงไฮ้สแควร์มันมีแค่นี้แหละครับ เป็นสวนหย่อมๆย่อยน้อยๆประมาณนี้ครับ ไว้โดดเล่นๆ ไว้เดินเล่นสวนสาธารณะนั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ